พามากราบไหว้หลวงพ่อสมหวังด้วยกันนะคะขอให้
ขอให้ลูก สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดหลวงพ่อสมหวัง
ทุกท่านมีแต่สิ่งด
ขอให้ลูกสมหวังด้วยเถิด
ีๆเข้ามาในชีวิต มีเงินมีทองไหลมาเทมาด้วยเถิด
มีครบ มี นี่ยกมือลงจำลองพอเช้าปิดครบเสร็จแล้วไปเติมน้ำมันตะเกียงโน่น20 บาททำบุญแค่20 บาทเติมได้ทั้งหมด9 วันซ้ายมือแล้วล่ะไป เกิดวันไหนใส่วันนั้น เราเกิดวันเสาร์ไปยืนที่วันเสาร์เกิด หลวงพ่อสมหวังประทานพรเที่ยง ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจน ขอพรอะไรไว้กับพ่อสมหวังขอพี่สาวสมหวัง สมหวัง สมหวังปักที่ทุ่มเลยครับอ่ะไปกับน้องสาวอีก100 บาทนะพุทธังปฏิทิเลือกไม้เลยพรเที่ยงรวยกันแล้วกันนะ ข้าวใจกัดหม้อคอใจ ข้างบนเนี่ย1 ตารางวาปักที่พุ่มเลย1 ตารางวา100 บาทเนี่ยเจ็ดข้าวใจขาดหม้อคอใจกัดตั้งแล้วลาเลยค่ะเสสังเลยค่ะ ไปเสียบที่พุ่มเลยจากพี่สาวเสียบที่พุ่มเลยนะไม่เอาไว้นะพี่นะผลไม้ไม่เอาไว้ลาเร็วๆจะได้สมหวังเร็วๆลูกไปทานแต่ใกล้นะทานแต่ที่ว่าใกล้เนี่ยเหลือประมาณ20 กว่าล้านนั่นแหละ นะ
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ
หลวงพ่อใกล้ยิ้มออกแล้วแหละ เพราะทนมานานแล้ว
ที่รับชมคลิปนะคะ
ทนมา
ขอบคุณมากค่ะ